มาณ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะคะขณะที่ปี สองพันสิบ เนี่ย สาม สามหมื่น กว่า ทั้งนี้เนี่ยเพราะว่า สถานการณ์ที่เกี่ยวกับน้ำท่วมนะคะ มีผลมหาอุทกภัยเนี่ยมีผลแล้วก็โครงการการสนับสนุนการอ่านต่างๆของของรัฐเนี่ยลดลงไปนะคะค่อนข้างมากในปี สองพันสิบ เนี่ยมีงบไทยเข้มแข็ง ซึ่งมาใช้ในเรื่องของการอ่านค่อนข้างมากจึงเป็นการลด อย่างค่อนข้างฮวบฮาบ ประกอบกับผลของเรื่องน้ำท่วมนะคะ จะเห็นว่าในตั้งแต่ปี สองพันสาม เนี่ย ค่อยๆขึ้นมาโดยตลอดนะคะโดยอัตราการเติบโตเนี่ยเริ่มชะลอลง ตั้งแต่ปี สองพันหก ถึง สองพันเก้า แล้วก็พุ่งทะยานในปี สองพันสิบ นะคะแล้วลดลงมาในปี สองพันสิบเอ็ด ไม่ทราบจากเอกสารที่แจกไปเนี่ยนะคะ ตัวเลขอาจจะ แตกต่างนิดนึงรบกวน ขอความกรุณาแก้ไขตามสไลด์นี้ด้วยนะคะ ในปี สองพันสิบเอ็ด ตัวเลขเป็น สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ ในในภาพรวมนะคะที่ ที่เป็นเรื่องของสัดส่วนของ รายได้นะคะ ของ NINE เทียบระหว่างปี สองพันสิบ กับ สองพันสิบเอ็ด นะคะ จะเห็นว่า ตัวตัว Pocket Book นะคะสัดส่วนเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในด้านของสื่อ สิ่งพิมพ์สำหรับเยาวชนเนี่ย เท่าเท่าเดิมคือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตัว สิ่ง สิ่งพิมพ์ต่างประเทศนะคะลดลงสัดส่วนจาก สามสิบสอง เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในแง่ของผลการดำเนินงานในปี ห้าสี่นะคะ สองพันสิบเอ็ด ภาพรวม นะคะรายได้ โดยรวมเนี่ยจากขึ้นนะคะจาก สองร้อยแปดสิบสาม ล้านเป็น สองร้อยแปดสิบแปด ล้านนะคะ ซึ่ง รายได้ของ สิ่งพิมพ์นะคะ circulation เนี่ย มีการลดลง สามเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ สาเหตุใหญ่ก็เรื่องของมหาอุทกภัยเนี่ยนะคะ ส่วนรายได้การบริการเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก แปดสิบเจ็ด กว่าล้านเป็น เก้า เก้าสิบหก เก้าสิบแปด นะคะ เก้าสิบแปด กว่าล้านซึ่ง ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของรายได้โฆษณารายได้จาก อีบุ๊ก รายได้สัมมนาต่างๆรวมทั้งการรับจ้างพิมพ์ซึ่งซึ่งเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าลงไปในรายละเอียด มากขึ้นนะคะในเรื่องของรายได้ที่มาจากสิ่งพิมพ์ ก็จะเห็นว่าสำหรับตัวพวกการ์ตูนนั้นลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัว ด้านการ์ตูนเนี่ยเป็นตัวที่เจอผลกระทบจากเรื่องน้ำท่วมมากที่สุดนะคะเนื่องจากเรากระจายยอดไม่ไม่ได้นะคะ ต้องชะลอการผลิตในช่วงของ ประมาณเดือนตุลานะคะ ที่กระจายไปแล้วก็มีที่ได้รับความเสียหายแล้วก็มีคืนกลับมาค่อนข้างมากเพราะว่าตัวเอเย่นเนี่ยก็กระจายต่อไม่ได้นะคะ แต่ในเรื่องของหนังสือเด็กเนี่ย เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง ได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่ว่ากระทบน้อยกว่า แล้วก็มีตัว หนังสือดีๆที่ออก ค่อนข้างมากนะคะไม่ว่าจะเป็น Birdland พี่เบิร์ดเนี่ยนะคะแล้วก็เชลดอน แล้วก็ Happy Goat แต่ว่าภาษาไทยเราเรียกแกะน้อยอะไรเนี่ยนะคะ แล้วก็ด้าน Pocket Book นะคะพวก Pocket Book เนี่ยก็ได้รับผลจากน้ำท่วมกระทบเช่นกัน แต่เป็นปีพิเศษของเราที่ว่าตอนปลายปีแค่เดือนธันวาเดือนเดียวเนี่ยนะคะเราก็มีหนังสือ Steve Jobs ออกมาซึ่งท่านคงได้เห็นวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็หมวดหนังสือที่เกี่ยวกับสุขภาพไม่ว่าเป็นกลุ่มหนังสือที่เกี่ยวกับใครไม่ป่วยยกมือขึ้นแล้วก็หนังสือ ที่เกี่ยวกับเรื่องการรักษามะเร็งในทางเลือกสมุนไพรต่างๆของคุณหมอสมหมายเนี่ยก็เป็นหนังสือยอดนิยมซึ่งทำให้ Pocket Book เนี่ยเติบโต ขึ้นแม้ว่าจะมีปัญหาจากเรื่อง มหาอุทกภัยนะคะ ในแง่ของหนังสือ ที่เป็นนิตยสารหนังสือพิมพ์ต่างประเทศก็เช่นกันก็เพิ่มขึ้นมานะคะ เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันแต่ว่าเราก็มีหัวใหม่ๆที่ ให้บริการมากขึ้นนะคะแต่เนื่องจากการ์ตูนเนี่ยเป็นตัวที่ เป็นสัดส่วนที่ใหญ่นะคะดังนั้นภาพรวมเนี่ยรายได้จากสิ่งพิมพ์ก็เลยลดไป สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในแง่ของ รายได้ของด้านบริการนะคะ รายได้ของ โฆษณาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากแม้ว่าตัวฐานจะจะเล็กนะคะ ก็เป็นเรื่องของเรื่องโฆษณาซึ่งซึ่งดีขึ้นแล้วก็เรื่องของ N คูปองซึ่งมีรายได้เข้ามานะคะ ส่วนการรับจ้างพิมพ์เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่ามีพิมพ์หนังสือพิเศษ โดยรวมพิมพ์พวกหนังสือพิมพ์ต่างประเทศเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่เรามีรายการพิมพ์หนังสือ Pocket Book พิเศษนะคะ เรื่องคอมมิชชั่นเนี่ยลดลง สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็น เนื่องจากกลุ่มหนังสือต่างประเทศนะคะซึ่งเรา เป็นตัวแทนขายสมาชิกให้เนี่ย มีบางช่วงต้องงดเรื่องสมาชิกไปเลยนะคะเพราะว่าลูกค้า ของหนังสือพิมพ์ต่างประเทศโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ตามนิคมอุตสาหกรรมที่อยุธยาซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะ นอกจากนั้นก็มีรายได้อื่นๆซึ่งซึ่งขึ้นมามากพอสมควรเพราะว่าในนี้รวมรายได้จาก e-book นะคะซึ่งเป็น e-book ของ Steve Jobs อยู่จำนวนค่อนข้างมากแล้วก็มีสัมมนาต่างของโจยยับแล้วก็ค่าบริการอื่นๆซึ่ง ได้เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะงั้นโดยรวมเนี่ยรายได้ทางด้านบริการจึงเพิ่ม เพิ่มขึ้น สิบสอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนทางด้านของต้นทุนและค่าใช้จ่ายนะคะ ต้นต้นทุนเนี่ยลดลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ค่อนข้างเป็นไปตามแนวทางเดียวกันกับเรื่องของยอดขายนะคะ ส่วนต้นทุนของ บริการเนี่ยขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปตามสัดส่วนของ รายได้ด้านบริการซึ่งซึ่งขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็ขึ้นมา เก้า เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งนี้ เนื่องจากเรา เสริมกำลังคนเรามีผู้บริหารเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะเตรียมตัวขยายธุรกิจซึ่งจะเห็นได้ชัดในปี ห้าห้านี้นะคะแล้วก็ใช้ในเรื่องของการตลาดมากขึ้น โดยรวม ต้นทุนและค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นถ้าดูที่ กำไรสุทธินะคะ รายได้เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก สองร้อย แปดสิบเก้า เป็น สองร้อยเก้าสิบหก นะคะส่วนต้นทุนและค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะจาก สองร้อยหกสิบเก้า เป็น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านนะคะ ดังนั้น กำไร สุทธิก็คือ สิบเจ็ดจุดสี่แปด ล้านนะคะซึ่งลดไปจากปี สองพันสิบ สาม ล้านประมาณ สาม ล้านหรือเท่ากับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วที่จริงไปได้ค่อนข้างดีนะคะเช่นเดียวกับอุตสาหกรรมซึ่งที่จริงในอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์เนี่ยในครึ่งปีแรก ภาพรวมก็มีการเติบโตที่ดีแต่มาชะงักในครึ่งปีหลังนะคะ ปลาย quarter สามแล้วก็ตลอด quarter สี่ก็เพราะว่าเรื่องของอุทกภัยนะคะซึ่งกระทบกันทางทั้งอุตสาหกรรมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องราวเด่นๆที่อยากจะนำมาเล่าให้ฟัง ว่า ในปี สองพันสิบเอ็ด เรามีอะไรที่น่าสนใจ